ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีก่อนนำไปย่างนะคะ ใช้ไฟ 220 องศา 10 นาทีนะคะ ข้อดีของเตานี้ก็คือมีไฟทั้งบนทั้งล่างนะคะ ไม่ต้องกลับก็ได้ค่ะ ผิวสวยมาก เหลืองสวยเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ ก็ราดซอสเพื่อให้ผิวฉ่ำเงาดูน่ากินนะคะ ส่วนผสมของซอสเทริยากิก็จะมีโชยุ มิริน น้ำตาล แล้วก็น้ำมันงานะคะ ใส่ส่วนผสมทั้ง 3 อย่างลงไปก่อนนะคะ อัตราส่วนก็อย่างละ 4 ช้อนนะคะ ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าชอบหวานหรือชอบเค็มก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะ รอจนงวดนะคะ เหนียวขึ้นนะคะ ปล่อยให้เย็นสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ สุดท้ายคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เมนูนี้ง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ